ทุกคนดูดิ
กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางต่อเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราพักอยู่ปากช่องเนาะพี่น้อง ปากช่องแดนหนาว2คืน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3เนาะพี่น้องที่เราสิเดินทางไปแขวงอัตตปือเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศข้างทางเนาะพี่น้อง วิวงามๆให้พี่น้องเบิ่ง ที่เราขี่รถไปนี่ก็แม่นเป็นเส้นทางจากเมืองปากช่องแขวงจำปาสักเนาะพี่น้อง เราสิเดินทางไปอัตตปือเนาะพี่น้อง แขวงอัตตปือ บอกได้เลยเนาะพี่น้องว่าบรรยากาศดีแรง วิวข้างทางงามหลายพี่น้อง วิวภูเขาเนาะ เป็นวิวธรรมชาติที่งามอีหลีอีหลอพี่น้อง แบบสบายตาสบายใจเนาะ ขี่รถไปเรื่อยๆพี่น้อง จากปากช่องแลนหนาวไปแขวงอัตตปือเนาะพี่น้อง ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านี่แหละพี่น้อง ก็บ่ได้ไกลแรงใด ปีใหม่รู้สึกว่าเส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางดีเด้พี่น้อง เส้นทางลาดยางไปเลยเนาะ เส้นนี้บ่ค่อยมีหลุมเด้อพี่น้อง ขี่แบบไปแบบได้เรื่อยๆเนาะ เดินทางไปอัตตปือพี่น้อง เราขี่รถมาอยากบอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศข้างทางที่งามที่สุดในชีวิตที่เคยขับรถผ่านมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิแวะกินข้าวก่อนพี่น้อง ป้าบอกเลยสะออนหนทาง กินข้าวข้างทางนี่ล่ะพี่น้อง
ที่เพิ่งปิ้งเมื่อกี้นี่เด้อกินข้าวกินข้าว
แจ่วล่ะ อ๋อแจ่วที่พี่เก็บปะเด้อ่ะมื้อเช้านี้มีอันนี้เนาะพี่น้อง ขนมปาท่องโก๋แล้วก็มีปิ้งไก่ปิ้งตับเนาะปิ้งซี้น
จะอุ่นอันนี้ไหม จะอุ่นกี่รอไหม
ไม่อุ่นแล้วกินเลยแล้วเนาะอ่ะพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อกินมันข้างทางนี่แหละพี่น้อง
มาตรงนี้มาตรงนี้ หิวข้าวจัด
นั่งกินอีกแล้วเนาะ
ไม่ค่อยมีรถมาเลย
นั่งกินก็ได้ยินเสียงน้ำตกพี่น้อง พี่จอนนี่น้ำอยู่ไหนคะ ทางที่เฮาสิไปแม่นทางจาก ปากช่องเนาะพี่น้องปากซ่องเมืองสนัด เอ้ยปากซ่องแข้งจำปาสักเนาะไปอันนะ อัตตปือพี่น้อง
มีปลาต้องโกกินไปเด้อ
หนทางแบบโคตรงามงามแฮงงามที่สุดในชีวิต กะบ่ที่สุดในชีวิตดอกพี่น้องแต่แบบรู้สึกว่างามงามสำหรับเฮาเนาะสำหรับปีใหม่โคตรงามพี่น้อง
จะเป็นเทือกเขาเนาะ ขับลงมาแบบจะเป็นภูเขาทั้งสองฝั่ง
กินข้าวกับแจ่วขัวจิหล่อ ขัวจิหล่อเมื่อคืนนี้บ่ทันได้อุ่น มาเด้อพี่น้อง ปีใหม่คิดว่าคุ้มค่าเด้อนะแค่เห็นบรรยากาศข้างทางก็คุ้มค่าละในการเที่ยว
มาเด้อทุกคน หิวข้าวหิวข้าว
ขัวจิหล่อยังแซ่บคือเก่า ผักอีคุบ่ได้ล้างอัน กินเนาะ ອັນນີ້ໄຂ່ລູກພີ່ນ້ອງ. ລູກກຳລັງກິນ. ຄືເໝັນໆວະ ໄຂ່ລູກ. ເໝັນໆ ຖິ້ມ.
ເນາະ.
ເບິ່ງລອງໜ່ວຍໃໝ່ ແຕ່ວ່າມັນພໍກິນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຢາກເໝັນໆຈັກໜ້ອຍ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກກິນ. ສົງໄສເຂົາຕົ້ມເຫິງແລ້ວບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເຂົາເຈົ້າຊິຂາຍເບິດ. ເປືອກໄຂ່ຖິ້ມຂ້າງທາງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຄືຂ້ອຍ ມັນບໍ່ຄືຖົງຢາງຖົງຫຍັງເນາະ ມັນຖິ້ມບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ໂອເຄ. ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໝ່ອງທີ່ເຮົາກິນ ເຮົານັ່ງກິນຂ້າງທາງ. ເບິ່ງໃນແຜນທີ່ວ່າຢູ່ນີ້ມັນໃກ້ກັບນ້ຳຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຕົກໜອງເມັກ. ປໍ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຍ່າງລົງໄປເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາຢືນຖ່າຍຢູ່ຂ້າງເທິງ. ໂຕຈິງແບບວ່າໃຫຍ່ຂະໜາດໃດ ເບິ່ງໃນກ້ອງຄືນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າໂຕຈິງແບບໃຫຍ່ໆ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່ານ້ຳຕົກໜອງເມັກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂ້າງທາງນີ້ລະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍ່າງລົງລຸ່ມເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນຍ່າງລົງລຸ່ມໜ້າຈະຍ່າງລົງທາງນີ້ ແຄ່ຍ່າງມາເບິ່ງຊື່ໆ.
รู้งี้เมื่อกี้มานั่งกินข้าวตรงนี้ดีกว่าเนอะ นั่งอยู่ใกล้ๆน้ำตกเพียงแค่1 นาทียังไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีน้ำตก
ออกมากับถนนเนาะพี่น้อง ถนนใหญ่ หันใดบางอย่างนี่เฮานั่งกินข้าวอยู่ข้างหน้าหันใกล้ๆ เออเขาจะคอยหน่อไม้ ซื้อน้ำเย็นแน่ เอาตุ๊กใหญ่ไหมคะ
ครับอันใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่
โดย อยู่นี่อยู่เมืองอีหยังแม่
บ้านกระโซมลูก
บ้านกระโสมเมือง
เมืองสมัคคีไส้ติ
หยังเกาะ
สมัคคีไส้
สามัคคีไส้แขวงอัตตปือ เท่าไหร่
10 พัน
แวะซื้อน้ำเนาะพี่น้อง ก่อนเดินทางต่อ โอ้
แล้วก็มาพักอยู่นี่แหละพอดีลูกสาวข่อยโทรหาหมู่ไปส่งเพิ่นอยู่ตกเกต
ปาด
ถ้าหมู่ท้องโตเพิ่นก็เมื่อเนื้อเมื่อสนามไส้ไอ้เมื่อสร้างไส้พุ่นเปี่ยวเมื่อทางพุ่น
โดย
หมู่เพิ่นโตบ่เจ็บหั่น
โดย
สามมาสามเจ็บผู้หนึงเมื่อยังผู้ช่อง
โอ้
ก็พอดีทางบ้านเขามาส่ง
หอต่อเขตพุ่นบ่
เมื่อเขาตก
ไปส่งหอต่อเขตพุ่นบ่แม่
เขาโอเค
โอ้ คิดเท่าไหร่หาไปส่งค่าต่อเขต
ว้าย แต่ว่าบ่50กีบ5 ล้านจะว่า4 ล้านจะว่า5 ล้าน
โอ้
มันก็เจ็บหนักแหล้วเฮาพารถชุ่งๆอีกก็บ่ล้ม
เจ็บหนักบ่
ตำแบ้ว่า
ตำแบะโอ้
เจ็บลีรอหั่นนะ
โอ้แต่อีตน
ว่าขี่รถอันนี้บ่ได้เจ้าว่าพักอยู่นี่ เออหั่นล่ะแม่เอ้ย ลูกไปบ่รอดแล้วหั่นน่ะไปบ่รอดเฮ็ดได้ว่าสิต้มน้ำร้อนให้กิน
โอ้
ยามผ้าก็บ่ได้กินเอาหัวหมอที่ตุ้มโตกะ แต่ว่าเขาหลักไว้
โดย
แล้วกวดกาจักมันเป็นในเป็นนอกก็บ่ฮู้ มันเจ็บบ่นี้ที่ลายมันเจ็บบ่นี้ทาง
โอ้ รถล้มเนาะต้องระวังดีๆ
ตำแบ้เพิ่นว่าแบ้ลาดหน้า
แม่ บ้านเรามันแบะหลายงัวหลายเนาะ
ได้
มาแวะกินน้ำเนาะพี่น้องแวะซื้อน้ำอยู่ร้านค้า แม่เจ้าของที่เราขายของเราว่าคนไทยมาเที่ยว3คันรถเนาะพี่น้อง 3คันรถรถจักร
ก้อน ก้อนก็ได้
เอ้ยเนาะเจ้าไป
ก็ที่ใหญ่
รถมอไซค์คันใหญ่ๆแหละพี่น้อง
เอา
มีคันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุเนาะเมื่อ
เครื่อง
ก่อนโทรหาพัน
บ่ได้ ก็เลยคนอยู่หมู่บ้านนี้เนาะพี่น้อง เมื่อส่ง แบบว่า
ชนแพ้ครับ
เขาเจ้าก็แม่น แต่ว่าเขาเจ้าก็จ่ายเงินประมาณ4-5ล้านกีบหรือว่าประมาณ8-9,000 บาท
เป๊ปซี่ใหญ่
ไปด่านช่องเม็กเนาะพี่น้องจังหวัดอุบล
น้ำเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ใหญ่ครับอันนั้นน่าจะเว้น
4-5ล้านก็ประมาณ
ใส่จะน้ำก้อนนั่นน่ะเดี๋ยวมาใส่เองเด้อ
7-8,000 บาทพู้นแหละ ก็บ่แพงปานใดคันว่าแต่นี้ไปช่องเม็กมันก็ไกล
นี่แต่
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ไหน
ตำแบะอันตรายเนาะพี่น้องขี่รถต้อง
ลาย
โอ้ยค่ะ
ระวังบ้านเรามัน
ค่ะ
มีแบบงัวหลาย
แค่กินก็ยังว่าดี
อาจารย์ล่ะ
แล้วก็เอาอยู่นี่
ตอนแรกเห็น
หรือว่า
น้ำตกตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะ
ใช่ต้องถอยหลังปีใหม่ว่ามันถึงจะเห็น พี่จอนนี่ตื่นเต้นเจอน้ำตก ขี่รถมาเห็นน้ำตกก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องน้ำตกอยู่ภูเขาแต่ว่า ถ้าเราเอากล้อง GoPro ถ่ายมันน่าจะบ่เห็นมันบ่เห็นหรอกพี่น้องมันต้องใช้โทรศัพท์ ดีๆซูมเอาหั้นนะพี่น้องมันจั่งสิเห็น อันนี้อยู่แขวงอัตตปือเด้อพี่น้อง แขวงอัตตปือ
เดี๋ยวกลับดีกว่านะ
ค่ะ หรือว่าไปข้างหน้า หรือว่าย้อนกลับ
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปกันนี้
ลองปะ น้ำตกพี่น้องคันเข้าไปไกลๆมันเป็นน้ำตกที่สามเหลี่ยม
เดี๋ยวก่อนดีกว่า
เข้าไปในนี้น่าจะโอเคนะพี่จอนนี่
เป็นหมู่บ้านคน
มา หอดเนาะพี่น้องแขวงอัตตปือเนาะพี่น้อง แขวงอัตตปือแล้วก็มาพัก อยู่ห้องพักเนาะ ห้องเช่า พอดีมาพอเขาจะซ้อมเหือ ไก่สิอันนี้เนาะพี่น้องไก่สิบุญช่วงเหือเขาจะซ้อมเหือ แต่ว่าปีใหม่บ่แน่ใจว่าแม่น้ำอันนี้คือแม่น้ำอีหยังเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นมีห้องพักเนาะพัดลม ห้องพัดลม150,000เนาะพี่น้องห้องแอร์200,000